ช่วงทำเลขายดี สนับสนุนโดย ทำเลขายดี ตลาดนัดสวนมาลี ตลาดกลางวันพักเที่ยงติดหลังช่องสาม ถนนพระรามสี่ กรุงเทพมหานคร เปิดบริการจันทร์ถึงศุกร์เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา รับจองพื้นที่บูธให้เช่าในตลาด ขายสินค้า ขายอาหาร เครื่องดื่ม ขนมต่างๆ อีกมากมาย สนใจพื้นที่เช่าโทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ติดต่อคุณมน
แปด เมนูยอดฮิต ทำง่ายขายง่าย โกยเงินหมื่น โอกาสในการสร้างรายได้ของเหล่าบรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่กำลังมองหาเมนูของกินที่จะมาขายให้กับลูกค้าที่หิวกระหาย แล้วรู้หรือยังว่าจะขายอะไรดี ที่ทำง่ายขายเร็วและได้เงินไว วันนี้เว็บไซต์ ThaiFranchiseCenter ได้มี แปด เมนูยอดฮิต ทำง่าย ขายง่ายมานำเสนอ และเป็นแนวทางให้พ่อค้าแม่ค้า รวมถึงประชาชนทั่วไปที่อยากมีรายได้เสริมในช่วงวันหยุด โดยอาจใช้พื้นที่หน้าบ้านในการขาย มาดูกันว่าจะทำอะไรขายกันดีค่ะ หนึ่ง ข้าวไข่เจียว เมนูยอดฮิตเลยก็ว่าได้ โดยเฉพาะในช่วงตอนเย็นๆ ทำง่ายขายได้เร็ว เพราะข้าวไข่เจียวสามารถตอบโจทย์ลูกค้าที่ต้องการความรวดเร็ว กินอิ่มท้อง ราคาไม่แพง รสชาติก็อร่อย ขายได้ในราคาตั้งแต่ สิบห้า บาทไปจนถึง สามสิบ บาท หากใครจะเพิ่มมูลค่าก็ใส่ผัก หมูสับและอื่นๆด้วย แม้ว่าจะดูไม่ยุ่งยาก แต่เชื่อได้ว่าวันหยุดคุณอาจจะทอดไข่เจียวไม่ทันเลยก็ได้ค่ะ สอง ข้าวเหนียว ไก่ทอด หมูปิ้ง หมูทอด เมนูของกินอีกอย่างที่ได้รับความนิยมก็คือข้าวเหนียว หมูปิ้ง หมูทอด และไก่ทอด ถ้ามีสูตรดีๆ รับรองว่าขายดิบขายดีแน่ค่ะ โดยเฉพาะช่วงเช้าๆ ที่บางครั้งลูกค้าอาจจะหาของกินไม่ได้ ก็เป็นโอกาสสำหรับผู้ที่อยากมีรายได้ ด้วยการขายข้าวเหนียวหมูปิ้ง ไก่ทอด หมูทอดค่ะ ซึ่งทำง่ายขายเร็ว สามารถตั้งโต๊ะหน้าบ้าน หรือขายปากซอยก็ได้เลย สาม เครื่องดื่มต่างๆ แน่นอนว่าคนเรานั้นต้องมีความกระหายน้ำ เพราะอากาศร้อนแบบนี้ พ่อค้าแม่ค้านั้นสามารถขายได้ทั้งน้ำเปล่า น้ำอัดลม น้ำหวานต่างๆ น้ำผลไม้ปั่น ชา กาแฟ หรืออาจจะมีขนมหวานร่วมด้วย อาทิเช่น เฉาก๊วยโบราณ ลอดช่องใส่แก้ว เพียงแค่ตั้งโต๊ะหาพื้นที่ที่เหมาะสม ที่คนพลุกพล่าน แค่นี้ก็สามารถสร้างรายได้ในช่วงวันหยุดได้แล้วค่ะ สี่ ลูกชิ้นทอด ลูกชิ้นปิ้ง เมนูของกินง่ายๆ เหมาะกับช่วงเวลาเร่งด่วน อีกทั้งยังเป็นเมนูคู่กับคนไทย และทุกคนหากินได้ง่าย นั่นคือลูกชิ้นทอดและลูกชิ้นปิ้ง เป็นของกินที่ทุกคนกินได้ หาซื้อก็ง่าย ราคาไม่แพง แถมอิ่มท้องอีกต่างหากค่ะ ห้า ยำวุ้นเส้นและยำมาม่า เป็นของกินที่ทำง่าย ไม่ยุ่งยาก ทำได้เร็ว และเป็นที่นิยมของลูกค้าด้วย โดยเฉพาะลูกค้ากลุ่มผู้หญิงที่อยากลดน้ำหนัก แต่กินแล้วอิ่มท้อง นั่นคือยำวุ้นเส้นและยำมาม่า เน้นใส่ผักเยอะๆ ลูกชิ้นบ้าง กุ้งบ้าง หมูสับสักหน่อย คลุกเคล้าเครื่องปรุง น้ำยำ รับรองว่าลูกค้าที่เดินผ่านต้องหันมามอง แล้วเดินมาซื้ออย่างแน่นอน อาจจะขายช่วงบ่ายๆถึงเย็นก็น่าจะเหมาะค่ะ หก ไอศกรีม น้ำแข็งใส เป็นของกินยอดนิยมที่พ่อค้าแม่ค้าต้องนึกถึงเป็นอันดับแรกก็ว่าได้ ยิ่งแดดจ้าอากาศร้อนๆด้วยแล้ว ถ้าลูกค้าได้กินน้ำแข็งใสเย็นๆ ราดด้วยน้ำเชื่อมหวานๆ แต่งแต้มเติมสีนิดหน่อย น่าจะสดชื่นอย่างมาก หรือไม่ก็ลงตู้ไอศกรีมเพิ่ม สั่งไอศกรีมหรือไอศกรีมหลอด ไอติมแท่งมาขาย รับรองว่าขายดิบขายดีค่ะ เจ็ด ผลไม้แช่เย็น เป็นของกินที่ทำรายได้ให้กับพ่อค้าแม่ค้าได้ง่ายมากค่ะ เพียงแค่ไปซื้อผลไม้มาจากตลาด แล้วมาผ่าปอกเปลือก ทำพริกเกลือ นำผลไม้ไปแช่ในตู้ที่มีน้ำแข็งก็สามารถขายได้แล้ว ขายดีด้วย อย่างเช่น แตงโม มะม่วง สับปะรด ฝรั่ง รวมถึงผลไม้ดองรสเปรี้ยวอื่นๆ อาจจะใช้รถเข็นขาย หรือตั้งโต๊ะวางตู้แช่กระจกให้ลูกค้าได้เห็นหน้าบ้านก็ได้ แปด ก๋วยเตี๋ยวเป็นอีกธุรกิจหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยเชียว ถือเป็นธุรกิจที่ขายดิบขายดีในช่วงวันหยุด เชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวตามถนนหนทางต่างๆ ถ้าได้ซดน้ำร้อนๆ บวกกับกลิ่นหอมของเครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยว รับรองว่าเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวนี่แหละ จะช่วยสร้างรายได้ให้กับคุณค่ะ สรุปก็คือ ของกินที่ขายได้ดี ต้องเป็นของกินที่ทำง่าย ขั้นตอนไม่ยุ่งยาก ราคาต้องไม่แพง หาซื้อได้ง่าย อิ่มท้อง ไม่ต้องใช้พื้นที่มากมาย ไม่ต้องเลิศหรูอลังการ เพียงแค่ทำให้อร่อย สะอาด และถูกหลักอนามัยก็พอแล้วค่ะ
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube ThaiFranchiseCenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ